จะมาจับปลาไหลกัน ไว้ไม่ทราบว่าเราเอามา ไม่ทราบว่ามีคนเอามาให้นะคะ ก็นั่นก็คือปลาไหลนะ คือมันเป็น ที่มันยาวๆนะคะ มันเรียกว่าปลาอะไรทุกคนถ่ายมาด้วยนะ และนี่ค่ะเรา เต้าอ้วนกินอิ่มไหมป๊าป๊า กินอิ่มไหมเต้าอ้วนอิ่มไหมเต้าอ้วน
อิ่มจ้า
นะคะพ่อเราพี่กิ๊กพี่โอ๊ค แล้วเราก็จะมาจับปลาไหลกัน ไม่ทราบว่ามันคือเรืออะไรนะคะ เราไม่ทราบค่ะ คือมัน อะไร แล้วก็จะมาดูปลากันนะคะ ปลาเราตอนนี้ตอนกลางคืนอยู่นะคะเพราะว่าตอนนี้เรามองไม่เห็นปลาเนาะ
มันผัดเผ็ดค่ะ
แล้วเราก็กินหมูกระทะอยู่นะคะ อะไรอ่ะ นี่ค่ะพี่รานะคะตอนนี้
ไปหามะม่วงอยู่
กินอร่อยอร่อย นี่ คือตอนนี้นะคะ อะไรที่ฉัน
ระวังมันกัดเด้อ มันกัดด้วยนะ
มันกัดไหมป๊าป๊า
กัด กัด
เอาหัวมันหายอ่ะ
นี่เก็บได้แบบไม่โหดอะไรอยู่ จับ
กลัวไหม กลัวปลา
เอาปัญญาทาตัวอื่นไป ปัญญาทาอยากกินไปเลย
ยาท้าอยากกินไหม
อะไร
เนี่ยดูสิ
อะไร
ใช่
ฆ่าเลยให้ป้าฆ่าเลย
เย้ เอ้ยน่ากลัวหวานงูชัดๆ
น่ากลัวปลาไหล
โอ้โห หน้าเหมือนงูเลยอ่ะ
ไม่เป็นไร
ตา เปิดถุงให้ดูหน้าปลาไหลนะ
เดี๋ยวมันหลุดไม่เปิดไม่เปิด
เดี๋ยวมันไหลออกไป มันคือปลาไหลนะเดี๋ยวมันไหลออกไปปุ๊บก็ลุกไปนู่นเลย
ก็ไล่จับมัน
มันไปบีบมันแรงอะไรมันตาย
เดี๋ยวมันตาย
ทีนี้มันจะเป็นน้อยๆเราให้มันกัดเลย มันจะไปล้างหา บอกว่ากินเนี่ย มันโป่งแล้วก็กิน มันแห้งกับทุเรียน
ไม่ทราบว่าฉันขอโทษนะคะ คือเรา ต้องมาจับปลาไหลแทน
ก็ขายยังไง ไม่ ต้อง ที่เราไม่ต้องลงมือ
ซึ่งเราก็จะเก็บสกูตเตอร์พาไป บ้านเรานะคะ ตรงนี้บ้านเราเอาไปสกูตเตอร์ไฟฟ้าด้วยค่ะ
ก็ทรมานแต่ถ้าถึงทีเดียวก็คือตายเลย
ก็เท่ากัน
ไม่
ตอนเปิดนะคะ
อ่ะก็เหมือนเวลาพี่โดนฆ่าใช่ไหมเขาจะค่อยๆกรีดแขนพี่ไปเรื่อยๆอ่ะ ถ้าสมมติว่าแบบเขายิงป้าทีเดียวก็คือพี่ตายเลย
เนี่ย แล้วโทรศัพท์ก็ร่วงอ้าว
น่ากินจัง
ไม่เล่นแบบนี้ลูก